ผักงาม เริ่มแรกคือดิน ดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง และดินที่เราใช้ก็เป็นดินธรรมดาตามท้องตลาด ซึ่งดินเหล่านี้จะมีแร่ธาตุน้อยมากเมื่อเทียบกับดินตามธรรมชาติ ต้องเติมแร่ธาตุเสริมเข้าไป แร่ธาตุที่ว่ามีอะไรกันบ้างไปดูกัน เศษผักที่เหลือจากห้องครัวหรือการเก็บผัก เศษผักเหล่านี้จะช่วยเติมอินทรีย์วัตถุในดิน ซึ่งจะทำให้ดินโปร่งมากขึ้น ส่งผลให้ระบายน้ำได้ดี และเป็นการเติมจุลินทรีย์และธาตุอาหารให้ดินอีกด้วย ผงโดโลไมต์คือตัวช่วยปรับความเป็นกรดของดิน เพราะฝนกรดในกรุงเทพทำให้ดินเป็นกรดตามไปด้วย จึงต้องปรับค่า พี เอช ของดินให้ลดลง เหลือประมาณ เจ็ดถึงแปด ถึงจะปลูกผักได้ดี แกลบ เรามาจากเล้าไก่ เป็นการเติมอินทรีย์วัตถุเช่นกัน แต่ในแกลบมีขี้ไก่ปนอยู่ด้วย ต้องเอาไปหมักก่อนเพื่อให้ความร้อนลดลง มูลไส้เดือน เพิ่มแร่ธาตุให้กับต้นไม้ ในมูลไส้เดือนอาจมีไข่ไส้เดือนปนมาด้วย ซึ่งดีเลย เพราะถ้ามีไส้เดือนมันจะช่วยพรวนดินและย่อยเศษซากต่างๆให้เรา นี่แหละ หนึ่งในเคล็ดลับผักงามของอุ่นรักษา